This video doesn't have any rude words, but video may have violent. Careful.
สวัสดีฮะ
Episode
มีแต่คนบอกว่าลุงพีป๊อตเหรอฮะ
อ้าวเราจัดให้ครับ
ก็ป๊อตนั่นแหละฮะแต่คือนะ
ที ทีนี้ ผมไม่บุกแล้วครับคุณลุงพี
เอ่ออะไรล่ะฮะ เอ้ย เราใช้ตบดิ เราใช้ใช้ตบก่อน โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ในแบบพาโรนอย พาโรนอย เนี่ย พาโรนอย พาโรเนีย เอาละฮะ ตอนนี้เราตื่นมากลาง รู้สึกว่ากลางห้องที่ เฮ้ย คุณไปนั่งทำไมฮะ เอาตัดผม ตัดผม อ้าวเปิดเทอมแล้ว เอาทรงอะไร เอาทรงอะไร เอาทรงอะไร
เกียร์นักเรียนไทยครับ
ตาคุณเหลือกใส่ผม
เฮ้ยตรงเลยเฮ้ย
เฮ้ย อะไร อะไร ว้าว
ผมล้อเล่น <laughs> เฮ้ยต้องใช้อาวุธนี้ปาใส่ผี
เฮ้ย อาวุธอะไรอ่ะ อ๋อ
เปิด
ได้ได้ได้บักบอล ไปเลย
มันทำอะไรได้เหรอ
ไปเลย มันก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรได้หรอกฮะ
เฮ้ยทาง
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
โตเอาตัวล็อก
ไม่มีประตูฮะ ไปเลย
คุณเราต้องไปก่อนเร็วๆโอ้มีเสียงมาแล้ว
ไปเลย
เร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอากล่องนี้ออกไปดิ
เสียงอะไรฮะ คุณได้ยินไหม
เป็นเสียงเพลงครับ
เสียงเพลงจากเราหรือเสียงเพลงจากข้างล่าง
เสียงเพลงจากเรานั่นแหละ เข้าไปดิเข้าไปดิดูเขาหา
เอ็น โอ้โอ้ติดอะไรโอ้ติดปลั๊กไฟ
<laughs> คนดูเขาหาว่าคุณป๊อตอ่ะยอมเหรอ
ไม่ยอม
อะไรแล้ววิ่งไปหาเก้าอี้ทำไม
I have share and this is a car and I know that คุณต้องตามหลังผมมาดิคุณอยู่เงี้ยผมก็แบบว่า you know
โอเคโอเคอะ
ผมไอเฮดทางตรงมากเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ ทางนี้ฮะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นหน้าคนอ่ะเอ้ยหน้าผู้บัญชาการ
เอาผู้บัญชาการ
ไม่ใช่ละ
เฮ้ย คุณจะปาเล่นทำไมผมว่ามันแหลกนะใช้ปาเล่นอ่ะไม่เอา
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยดูดีดูดิดูดีดูดี ดูดีดูดี เฮ้ย
เฮ้ยสีแดงอะไรอ่ะ
มันคือเอามา
เอามาอาม่า
เอามาเอามา เอามาเฮ้ย
เออ
คุณไปติดใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โหเอาซะแบบเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตายแล้วเนี่ย
แต่ก็เฮ้ยแต่ก็ก็หมดกันไว้เผื่อใครตายดีกว่าฮะ
ไม่เดี๋ยวเออมันมันแบบมีอะไรที่เราต้องตายไง
อ๋อโอเค
อะไรที่เราต้องตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็ลอง้
โอ
ตกใจหมด
โอ้มาดูสิ
G-Man
It's a G-man
G-Man เอ้ามันหายไปแล้ว
Hello เอออ่ะ โอ้ย เอ้ยเอล
ฆ่าตัวตายไงวะ
อย่าฆ่าตัวตายอย่าฆ่าตัวตายเดี๋ยวไปหามันไม่มีอะไรหรอก โอ้โหนิสัยไม่ดีว่ะ สะดุ้งเลย โอ้คุณ ถ่ายโทษเลยคุณต้องเดินนำเดินตรงไปคุณทำผมตาย
เมื่อกี้ผมจะยิงจีแมนน่ะ
ไม่ไปเลยฮะคุณต้องเดินนำเลยตรงเดินแค่ทางยาวเดียวที่เหลือเดี๋ยวผมเดินนำเองหมดเลยทั้งเรื่องอ้าวไป
ลงพีป๊อตเหรอครับ
คุณไม่ต้องเลยคุณฆ่าผมตายไอ้นี่นี่ไปเดินแค่ทางตรงเดี๋ยวผมทางที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเองไป
ลุงพีเอ้ยผมต้องใช้นี่ครับ
จริงๆจริงๆฮะ
ว่า อืมอ่า
เร็วๆเร็วๆผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงไม่เห็นมีอะไรเลย
โอเคฮะ เดินไปเดินตรงไปให้สุดเลย
ต้องเข้าห้องน้ำก่อนดิ
สุดเลย
เฮ้ยปืน อ้าวแสดงว่าเขาให้ใช้ปืนพกครับ
โอเคฮะเขาให้ใช้ปืนเอ้ยไม่มันมีแมกนัม มันให้ใช้แมกนัมแล้วก็ มีรู้สึกมีแฉลง แฉลงกับแมกนัมตอนแรก ไปทางตรงฮะไปทางตรงเฮ้ยเสียงอะไรอะ
น้ำลายหน้าจอ แป๊บนึงเช็ดน้ำลายก่อนติดหน้าจอเลย
เสียงน้ำหยดติ๋งๆฮะ
เฮ้ยผมต้องเอากระสุนก่อน
เอ้าเราจะมาทำอะไรล่ะเขาไม่ให้เรามา
เปิดได้เปล่าคุณลองเปิดยัง
ไม่เปิดแล้วไม่ได้
เปิดไม่ได้เหรอ
ใช่
โธ่
แล้วโหเขาให้เราไปทางรถอะทางนั้นอะ
ไปเดินไป
เฮ้ย
ต้องเลย
I need a packet
ไม่ต้องบัตเก็ตไม่ต้องเอา
โอ้ยจะสะดุ้งมันสะดุ้งกับปืนนะรู้ไหมโอ้โหมันตายเลยนะเนี่ย
โทษโทษ ปืนลั่น ปืนลั่น ปืนลั่นปืนลั่นผมใช้ปืน automatic เนี่ย
ไปฮะ
automatic pistol มันจะได้ยิงรัวๆหน่อยสะใจ
โอ้ยแดดส่องตาผมเนี่ย
อะไร
แดดจริงๆสิฮะ
<laughs>
I want to be a cop I don't want to be the cop รถมีรถเก่าๆไว้ทำไมฮะ เสียงอะไรฮะเนี่ย เรามาทำไมฮะเนี่ย
เรามาซ่อมรถมั้งเป็น engineer
ผมว่าผมว่าคือคือง่ายๆฮะ
เพราะเรามาเก็บเก็บปืนครับ
เก็บปืนกับเก็บแฉลงฮะ
ถูกต้องนะครับ
โอเคฮะเราต้องเอาหมอนรองไว้ เว้นนะฮะผมดูหน้าตาผมเหมือนโอเคฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมฮะ
หมอใส่หลัง
เอาเร็วๆสิฮะเร็วๆ
โอ้ย ประตูนี้เปิดได้เปล่าไม่ได้
ผมเข้าใจ feeling ของ
ไปไป
PewDiePie นะที่เขาเอากล่องเอาบาเรลมาวางบล็อกหน้าไว้เพราะว่ามันจะได้กันกันนะฮะ
โอ้โหดูเหมือน Dead Space อ่ะ เต็มหน้า
เอ้ย ไม่เราลืมอะไรหรือเปล่างั้นเรากลับไปยังห้องห้องนี้ก่อนห้องเราเหมือนว่าเราลืม
ได้เหรอ
อะไรฮะ
กดไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
คือเดี๋ยว
เร็วที่ออกไปดิ จัดการเองครับ
ผมว่าเชื่อดิพอเราลิฟต์ลงลิฟต์ถึงนะปุ๊บรับรองว่า feeling ของการที่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อ
โอ้เสียวขา
เอ้ย
มีอะไรวะ
ผมว่าเดี๋ยวจะมีสักพักลิฟต์ลิฟต์หล่นนะ อะไรมา เฮ้ยโหผมหนาวเนี่ยเดี๋ยวผมเอ้ย
ฉี่ด้วยเนี่ย เฮ้ย
อะไรฮะ
ขวดสามสี่อัน
เพื่อ
เฮ้ยมีเก้าอี้อยู่กลางห้อง
อัปปัตเตสเตก็ตุชตั้งไปเลย
ต้องมีตัวอะไรบ้างเราต้องเราต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืองานวัดฮะเตอเดอเดอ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 โอ้โอ้โอ้อ๋อนิ้วผมเอง เออแล้วเบสเตแล้วก็ไปอะ
อุ้ยโหด
ไป ไปไม่ได้อะ อ้าว คุณคุณ
นี่ไงต่อต่อต่อบล็อกต่อบล็อก
มันจะไม่ครับไปไหน
เนี่ย อ๋อ
ไม่ก็คือว่าสงสัยถ้ามันมีท่องั้นแสดงว่าเขาให้เราไปทางนี้ไง
ไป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 ออกมาแล้ว เฮ้ยมันมีปืนคู่ไหมเนี่ย
โอเค that is great อ้าวสีกู
<laughs>
สีกู
คือ
นกไอ้นี่ไงฮะนกอ้าวนี่พีเจียนอ๋อใช่นกสีกูนกสีกู ไอ้ตาตาช้อนที่เรากินนกสีกูสีกู คุณจะเสกมาทำไมเยอะแยะฮะ ทำไมมันมีเก้าอี้อะฮะ
<laughs>
เอสจบเป็นเลย เอสบิสเชียลเลย
เฮ้ยตรงนี้เป็นไรวะเนี่ย ไม่ไม่เป็นไรเฮ้ย
ผมว่าต้องกลับห้องฮะ
ผมอยากใช้ เอส เอ็ม จีมากเลย
อ๋อ อ้าวอ๋อไอ้นี่ห้องนี้ที่เราอยู่เอ้ยมันคนละห้องกัน ลืมลืม ไปฮะต้องไปทางนู้น
โอ้
เฮ้ย
ยตกใจ
เพื่อ ผมดูตัวผมก่อนว่า
ห้องอะไรไม่มี
โอเคฮะ and uh, three but it's weak we have to go to duck
อันนี้เหรอไปนี่เหรอเออนั้นมันไปไม่ได้เหรอ
เราต้องไป ใช่ ไหนคุณลองกระโดดขึ้นก่อนผมกำลังวาง ได้ไหมไปฮะ I'm ready I'm ready to go too far เฮ้ย
อะไร
Tell me that anyone to kill the stress by out of it
โดนไปดิ
โอ้ยผมติดคุณออกไปก่อนดิ
เอา
We have to go on the witch camp. It's the place to valley.
ดูข้างหลังก่อนอุ้ย
เฮ้ยอะไร
เปล่าเปล่าผมเผลอกด้
โอ
เผลอกดยิง
I smell the witch in the lab here. What? It's sparkle, sparkling, shining.
อะไรอะตัวคุณมีหิ่งห้อยด้วย
Okay, I'm going here, and I think there is no way some monsters inside this ducking. Okay.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย
Okay. Okay, we go down. We go down! Nothing in my brain. Okay. No one can stop me.
โอ้
เฮ้ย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 
โห เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงได้ยินเสียงอ่ะ
ผมไม่ได้ยิน อ๋อ นี่คือบ้านของเราฮะ
โอ้โห
What?
อุ้ยแสงอะไร
ไหน เราอย่าหลอนไปเองฮะ
อุ้ยตัวอะไรอ้าวสวัสดี
ไหน
อ้าวนายเป็นไรอ่ะ
อะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณ มันซอมบี้นี่โอ้เอาซะหลอนเลยที่จริงมันเป็นแค่
อะไร
map ซอมบี้เฉยมันไม่มีอะไรให้น่ากลัวหรอกฮะ โอ้ผมก็คิดไปเองฮะมันก็แค่ map ซอมบี้ฮะโอ้ลูกนี้ผมลุยตั้งนานแล้ว
เฮ้ยสวิตช์ไฟ
เอ้า ไหนเปิดไฟสวิตช์ไฟอยู่ไหนฮะ
เอาสีเขียวเปิดแล้วนี่หว่า
เปิดแล้วเหรอเอาเปิดแล้วเข้าไป โอ้เอาซะโหนึกว่าน่ากลัวอะไรเลยเฮ้ยอ๋อไม่มีอะไรแล้วแค่คิดไปเองฮะ
เฮ้ยโทษโทษ
โอ้ย เจ็บ โอ้ตอนแรกก็นึกว่าจะมีผีมีอะไรโถ่เอ้ยเราเลือก map มาผิดโหมดนะฮะ เราเลือก map มาผิด อ้าวเรา เราเลือกเป็นอันนี้เฮ้ย แว่นซูมฮะแว่นซูมแว่นซูม เดี๋ยวดิ โอ้ยโอ้ นี่ทางเปิดแล้ว It's sparkling. There is no way. It's no way. อ้าว นี่มันการทดลองของไบโอคลินิกนี่นะ
โอ้
โอ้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 แหลกแหลก เอ่อ repeat this is um โอ้ยคุณจะยิงอะไรนักหนาเนี่ย
sorry
มาเร็ว
ไปไงอะ
กระโดดวิ่งกระโดด
เท่ากับเร็วฮะ
โอ้คุณนี่ก็เล่นจังเอ้า
เฮ้ยข้างล่างมันมีอะไรเกือบตกเฮ้ย
มัน มันต้องให้ลงครับด้านล่างอ่ะ
เอาเหรอ
ครับ
เอ้ยตก
ลงมาดิ
อ้าว ลงไป เร็วมีอะไรเปล่า
ไม่มีฮะมีแค่
เออ
ลูกชายลูกชายกับครอบครัว
ผู้ชายของ
ลูกชายของผู้บัญชาการนี่ฮะ
เฮ้ย
นี่คือรูปครอบครัวของผู้บัญชาการนี่ฮะ เอาจากไหนฮะเนี่ย คุณไปนั่งทำไมเดี๋ยวคุณโอ้ดูคุณนั่งดินั่งโคตรแนวเมื่อกี้ ทำไมต้องมีเก้าอี้ฮะมันคอนเซปต์มันมันมีเก้าอี้เหรอฮะ คอนเซปต์มันมีเก้าอี้
เฮ้ย เฮ้ยเดินไปอ้าว what the
Open the moon.
โอ้โห
Wow.
ผมติด
Outgoing.
อะไรผมไม่เห็นผมติดอยู่ข้างหลัง
มันถีบมันเลย โอ้ พระเจ้า โอ้โหแดดแยงหน้าแยงตา ทำซะตกใจเลย โอเค my family
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไว้ โอ้ผมเอากระสุน เอส เอ็ม จี กัน
อะไรฮะเนี่ยกล้องส่องทางไกลเลยฮะ
ผมไปไหนเนี่ย เฮ้ยทางนี้มีทางด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองทางเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวก่อนดิ โอ้กายใครสร้างแบบเนี้ยแบบโคตรอาร์ตเลยฮะจริงๆ โอ้โหโคตรอาร์ตอ่ะ โอ้โห โอ้โหดู
โอ้
โอ้โหโอ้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 
เฉือนเฉือน
โอ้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  man hack อะไอพวกนี้ man hack ประตูพวกนี้มันต้องนำทางเราไปยังสู่อีกโลกโลกใบหนึ่งโอ้ยโลกทางเปล่าฮะ
ทางไหน นี่คือตัวอะไร
ก็ ไม่รู้ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เอ้ย
เฮ้ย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  What? Oh อ๋อแล้วไปสตึกกันละบู เวสติลบล Open the door. Open the door. What? Are you okay? Hey! เดี๋ยวไปฆ่ามั่วนะผมไม่ฆ่ามั่วแล้ว
อ๋อนี่คนนี้เขายิงคนนี้ ใช่ อ้าว
อย่าไปอย่ายิงอย่ายิง โอ้ย
โทษครับ
ผมว่าคุณเปลี่ยนเปลี่ยนเดินไป เสียงอะไรฮะเนี่ย มันไม่ต้องกลัวโอ้ โอ้โห
โอ
โอ้
้
โอ้ โอ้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 
นี่มันใช่แมปผีไหมเนี่ย
แมปหลอนๆนะแมปหลอนๆทำไมไฟมันร้อนแรงอะไรอย่างงี้
มีเกราะให้ด้วยอ่ะมันต้องให้เราสู้อะไร
ไฟมันร้อนแรงมากเลยฮะ เอ้ยเอ้ยเปิดประตูมาแล้ว โอ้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  โอ้ฮิวฮิวฮิวได้โปรดฮิวฮิว
เอ้ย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 ระวังมันถ่ายรูป
อืม เขาใช้แคมเมราสามร้อยหกสิบกันแล้วอย่า
เฮ้ยทางนี้มาดูก่อนดิ
It's a train.
ไม่มีอะไร
Nothing left.
โอ้รถไฟมา
รถไฟจะไปโคราชเอ้ย
เรามีกระเป๋า บอกรถไฟบอกรถ
I ride train เฮ้ยทางนี้ทางนี้ โอ้เราฟังรถไฟเราฟังรถไฟ
อืม
โอ้โคตรสวยโคตรสวยอ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปแชร์หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์หนึ่งหันมาหันมา หันมาหน่อยหันมาหน่อย
สวยมากเอ้ยขอถ่ายด้วย
ระวังรถโฉบ
นำดิ
โทษทีถอยถอยถอย รถไฟ Hello Brent
โอ้ย
ผู้บัญชาการอะไรฮะ เฮ้ย โอ้โห รถรถไฟ พังหมด
เข้าทางไหนอ่ะ
ทางนี้ฮะ เร็วรถไฟจะโฉบ
เฮ้ย
โอ้ I'm on the corner เอ้ย เราคือ Assassin's Creed เฮ้ย
เป็นเมืองโรมนี่หว่า
Give on
<laughs>
เขาไม่กลัวเจ้าต่อไปแล้ว นี่มันไม่ใช่แมปผี จะทำให้พวกเราน่ากลัวกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะ โอ้ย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 
นี่มันพวกไบโอคลินิก
Go Go
โอ้นี่มัน เอ พีโอ
โอ้ ย <laughs> Born to be dead เราจะไปอย่าง quickly ฮะ เติมเติมเติม
โอ้โหทาง
เฮ้ย เราเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย I'm not crazy เหมือนเรามาจากโรงพยาบาลบ้าจริงๆเฮ้ยเพื่อนสวัสดี เอ้า คุณอี้ คุณอี้
เฮ้ย คุณอี้มาไหม
เอ้า
คุณอี้ตายแล้ว
เปิดประตูเปิดประตู Hey, this one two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  It's a T one two
เกรียนมากอ่ะ
It's a T one two. Hello my friend. Hello. Uh, could you please say something? Say something. Say something. ไปเถอะ เขาไม่เล่นกับเราด้วยก็ไปเถอะ เฮ้ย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 นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ประตู โดนพัง
Why is just a chair? Why is a chair?
เฮ้ยกดผมกดสวิตช์แล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหทางวัดเหรอ
ทางไหนฮะเนี่ย ทางไหนฮะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้ เกือบแล้ว
ทางนี้ เข้าไปยัง
เอ้ย
เอาทางเดิม
เอ้ย
เฮ้ยทางนี้ทางอะไรเนี่ยยิงไอ้นี่เหรอ
เฮ้ย นี่ไง เย้วู
ไปตามไป้ตามไป
วู้ My friend, my friend. Yeah, my friend, I'm alright, my friend.
โอ้เฮ้ยระวังอย่าอย่าถอย อย่าถอยมากเดี๋ยวตกราวบันไดเอ้ยไม่ใช่ ทางรถไฟ
Now he he got the catch him. อ๋อเฮ้ยผมว่าพวกมันจะมาเฮ้ยคุณเตรียมตัวใช้ เอส เอ็ม จี เลยผมว่านะ
เฮ้ย
มาแล้วรถไฟ รถไฟจะไปโคราชตกดังบาดไปราชบุรี โอ้โหโอ้
โอ้ เฮ้ยจบแล้วเหรอ
เย้ โอ้โห Pre-Tresta, Fearless, Sharpchannel, Serbia, Mapsia. Thanks, Wolf, Developer, Community, Half Fight, Half Wit.
มัม
Created by
เฟเชียลแบงค์มัม
ขอบคุณแม่